รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างสูงครับ <coughs> แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดเลยครับ การประกอบธุรกิจ ผลประกอบการที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามุ่งหวัง แต่นอกเหนือจากผลประกอบการที่ดีแล้ว เราก็คำนึงถึงทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นพนักงานก็ดี คู่ค้าก็ดี ลูกค้าก็ดี นะครับ ตลอดจนสถาบันการเงินต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้อง <coughs> เรา <coughs> คิดว่าทุกส่วนเนี่ย ควรจะ เจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน เราคิดว่า สังคมที่เรามีที่เราอยู่ก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีโอกาสเราก็ควรจะตอบแทนสังคมที่เราอยู่ เพื่อให้สังคมเนี่ยได้เจริญและก็อยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุขครับ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับทางบริษัทได้นำเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ Propolis กระชาย Plus ที่เป็นทั้งแคปซูลและแบบ mouth spray นะครับไปมอบให้กับพนักงาน โรงงานไพบูลย์กล่องกระดาษ
ครับ
ที่สมุทรสาครซึ่ง ติดเชื้อโควิดทั้งบริษัท
130 กว่า
130 กว่าคนนะครับเรานำผลิตภัณฑ์นี้ไปให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิดได้ใช้นะครับแล้วก็ใช้อย่าง เรียกว่าตัวเดียวเลยนะครับไม่ได้ใช้ผสมกับ ยาตัวอื่นๆใดๆเลย ผลปรากฏว่าพนักงานทุกคนนั้นมี ผลของการหายแล้วก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับภายใน 11 วันทุกคน ทั้ง130 กว่าคน
ตรวจไม่เจอเชื้อ
ตรวจไม่พบเชื้อแล้วนั่นแปลว่าหายสนิทแล้วก็ มีสุขภาพที่ดีกลับมาทำงานได้เหมือนปกติครับ
ครับนอกจากส่วนของไพฑูรย์กล่องกระดาษแล้ว
ครับ
เราก็มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยอีกหลายพันคน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของ สระบุรี ประจวบคีรีขันธ์หรือในเขตกรุงเทพมหานครเองครับ
ครับ และผมก็จะบอกว่าผมเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับต้องบอกว่า คือ ผมเป็นคนที่ใช้เสียง เป็นนักร้องใช้เสียงมาตลอดหลายสิบปี ผมมีปัญหาเรื่องคอเรื่องเจ็บคอเนี่ยตลอดแต่หลังจากที่ใช้เมาส์สเปรย์นะครับอันนี้พูดจริงๆไม่เรียกว่าโฆษณาแต่บอกว่ามายืนยันแล้วกันผมใช้แล้วเนี่ยจากนั้นผมไม่มีอาการเจ็บคออีกเลยนะครับเสียงร้องเสียงพูดที่จะต้องแบบ ไม่มีแห้งครับคือรู้สึกได้เลยว่า ลำคอเส้นเสียงแข็งแรงแล้วก็หรืออาการเป็นหวัดหรืออะไรพวกนี้ก็ น้อยมากเรียกว่าไม่อยากจะพูดว่าไม่เป็นเลยแต่เรียกว่าน้อยมากๆเลยครับมากกว่าก่อนเมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นผมรู้สึกมั่นใจแล้วก็ยืนยันได้ครับว่า Propolis กระชาย Plus ทั้ง เป็นแคปซูลนะครับและเป็นเมาส์สเปรย์เนี่ย ช่วยในเรื่องของระบบหายใจป้องกันหรือทำให้โควิดเนี่ยสามารถที่จะหายได้เป็นปกติครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย <coughs> เราได้ทำแลบกับทางม.สุรนารี
ครับ
นะครับ <coughs> เปรียบเสมือนเป็นการผลิตสมุนไพรหนึ่งตำรับเลยทีเดียว นะครับแล้วก็จากการได้ใช้งาน
ครับ ครับ
ก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับแล้วก็ได้ข่าวดีมาเมื่อวานนี้เองนะครับได้รับการคัดเลือกที่จะไปแข่งขันชิงผลิตภัณฑ์ดีเด่นที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะซึ่งคิดว่าอาจจะเดือนกรกฎาคมหรือสิงหา
ครับผม
อาจจะได้ข่าวดีตรงนี้เพิ่มเติม
อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือว่าได้รับรางวัลเทพทองพระราชทานนี้แล้วนะครับนั่นเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าผลิตภัณฑ์
ครับ
Propolis กระชาย Plus ผมว่ามีคุณภาพเหมาะสมที่ทุกท่านจะได้ไว้วางใจใช้ครับ